ครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับรวมทั้งบรรดาขา ROV ทั้งหลายด้วยนะฮะ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับนายเซรอนนะครับวันนี้วันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 31 ตุลาคมนะครับเวลา 20 นาฬิกานะครับคือ ทำไมถึงต้องเน้นเรื่องวันและเวลาขนาดนั้นเพราะว่ากิจกรรมของเวฟนะครับที่ทำให้เราได้รับกรอบ skin แล้วก็ skin ของมีน่านะครับเพิ่งจะปลดล็อกให้ทุกขั้นได้กดรับ skin มีน่า กันในตอน 2 ทุ่มนี้เองนะครับของวันที่ 31 นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะล็อกอยู่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทำ quest แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปได้แค่ 8 บทนะครับคือเนื้อเรื่องมันจะมีทั้งหมด 11 บท แต่ว่าก่อนหน้านี้มันทำได้แค่ 8 บท ล็อกบทที่ 9 บทที่ 10 บทที่ 11 เอาไว้แล้วเพิ่งจะปลดล็อกให้ ผู้เล่นได้ใช้ได้ทำกันทำ quest กันสุดท้ายให้จบๆเนี่ย ในวันนี้นี่เองนะครับถ้าคุณทำครบ 11 บทนะคุณก็จะสามารถได้รับ skin ของมีน่านะครับซึ่ง skin ของมีน่าก็คือ skin ผ่านบทที่ 11 นะฮะก็จะได้ skin ของมีน่ามาแน่นอนเมื่อกี้ผมกดบทที่ 9 ไปแล้ว <laughs> รีบจัดลืมไปว่าจะอัดคลิปดังนั้นเราจะมาดูค่อยๆดูไปทีละบทนะครับของเนื้อเรื่องของเวฟนะฮะของผมถ้าเป็น ID นี้นะครับจะเป็นของเตียวเซียนนะแต่ก็จะกดให้ดูนะครับทีละบทนะครับต่อไปนี่คือบทที่ 10 นะครับ เอากดผิด <laughs> อ่ะบทที่ 10 เอ้าผ่านไปเลย <laughs> กดผิดทีเดียวโถ่เอ้ยน่าเกลียดที่สุด อ่ะได้กรอบแล้ว นี่นะฮะก็จะได้ skin มีนาตัวนี้นะครับแต่ต้องผ่านบทที่ 11 ก่อนนะ ต้องผ่านในเรื่องตัวละคร1ตัวนะครับจาก4คนนะครับก็คือตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งจาก4คน ประมาณนี้ อ่ะเรามาเริ่มพูดคุยกันบทที่ 11 กัน เมื่อกี้ได้ไปกดผิดครับออกไปทันทีเดียว อ่ะกิจกรรมเกิร์ลกรุ๊ป พิเศษปีนี้ก็จบลงแล้วงานของฉันก็เช่นกัน วันนี้ไม่มีตารางงานแล้วฉันอยู่ในสถานีอวกาศเพื่อเก็บงาน สมาชิกทั้ง4ของวงจะออกจากสถานีอวกาศหลังจากวัน หลังจากฉันวันอะไรเรา <laughs> พวกเธอต่างเป็น จิตของดวงดาวนะฮะผมเคยทำคลิปไว้แล้วคลิปหนึ่งนะครับก็คือสมาชิกของวงเวฟนะครับจะเป็นร่างอวตารของดวงดาวนะถ้านึกไม่ออกให้นึก เหมือนกับ Guardian of the Galaxy นะฮะพ่อของ Star-Lord อ่ะคือ Ego the Living Planet นะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยก็คือเป็นร่างอวตารจากดวงดาวนะครับก็คือตัวจริงจะเป็นดวงดาวนะแต่ว่า ร่างที่อวตารเป็นสาวน้อยของพวกเธอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับร่างจิตซึ่งอวตารมาเป็นร่างรูปร่างเหมือนมนุษย์อะไรประมาณนี้ครับนะ เราซึ่งสวมบทผู้ดูแลของบรรดาสาวๆวงไอดอลนะครับก็คือเมื่อเสร็จภารกิจคอนเสิร์ตใหญ่แล้วนะฮะก็คือเหมือนกับว่าสาวๆก็ต่างจะแยกย้ายกันกลับไปสู่ดวงดาวของตัวเองนะครับก็คือร่างจิตก็จะกลับไปสู่ร่างดวงดาวของตัวเองอะไรประมาณนี้ เราก็มีแนวอะไรอาวรณ์นิดนึง บอกว่ามาถึงโถงกลางนะครับก็จะเจอเตียวเซียนยืนเหม่ออยู่ กดอะไรไม่ใช่ผิด เราก็เลยเดินไปด้านหลังเธอแล้วเรียกเธอเธอสะดุ้งหันมามองด้วยความตกใจ <laughs> มีแซวด้วยว่าตอนนี้เธอไม่ตกตอนเวลาตกใจเธอไม่แช่แข็งคนอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs>
This journey has been really meaningful because of you.
หยอดตลอดอะฮะสาวๆ4คนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นเรื่องใครนะทุกคน มีหยอดเก่งตลอดยกเว้นเยน่าไว้คนหนึ่งอะ เยน่าอาจจะไม่เห็นแนวหยอดเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เล่นไปสักพักนึงละเยน่าเนี่ย มีอะไรจะให้เหรอ โมเดลคริสตัลกับอัลบั้ม Light On เวอร์ชันพิเศษมาจากตู้ ไอ้ปกยังสวยเลย นี่น่าจะเป็นปกซีดีอะนะ ปกแผ่นดิสอะไรแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นปกอัลบั้มแต่ยังสวยเลย
I know I won't be able to repay you for all of your help, and I suppose it'll be difficult for us to meet again. So, I'd like to give you something that would remind you of me. Thank you for always being patient with me. You've always taken care of me and helped me overcome my struggles, even when I'm far away in a distant corner of the universe. It'll be as if I've never left you.
โอ้จบได้สวยอยู่เหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่านางก็กลับไปสู่ดวงดาวของตัวเองนะฮะ แล้วก็ประมาณว่าก่อนไปก็ทิ้งของที่ระลึกไว้ให้เราด้วยดูไว้ดูต่างหน้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็บอกประมาณว่าโอ้ความหมายดีมากเลยประมาณว่าเหมือนกับว่าฉันน่ะเป็นดวงดาวที่คุณสร้างขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ย ผ่านแล้วจ้า เมื่อผ่านแล้วนะครับคุณก็สามารถกดรับ skin มีน่าได้เนาะ แต่ว่านอกจากรับ skin มีน่านะยังสามารถรับส่วนเสริมของ skin wave ของบรรดาสาวๆได้ด้วย นะครับก็สามารถกดรับได้นะครับแต่ว่าเลือกก่อนเอาไม่น่าก่อนเลย Yes ไปดู skin มีน่ากัน เราไปดู skin มีน่ากันนะครับ ว่าจะสวยไหม แล้วมันเป็น skill แจกนะครับ ไม่ใช่เป็น skill พิเศษแบบของ wave อะนะ ที่เป็น skill ซื้ออะนะ มันเป็น skin แจกนะครับ ไม่ใช่ skin พิเศษแบบ skin wave ที่เป็น skin ซื้ออะเนาะดังนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากครับ ของทำ quest ทำกิจกรรมมาได้ก็ไม่ได้แบบว่ามันจะต้องแบบสุดยอดอะไรขนาดนั้น เอ๋มีนาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มีนาฉันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้หามีนาไม่เจอ ล่าสุดที่ผมใส่Dance of Death เอาไว้นะครับ เมื่อเลื่อนมาได้ skill ที่ได้มาเมื่อกี้
My sight.
ว้า ข้างหลังเป็นบัลลังก์เป็นเหมือนแมงมุม สวยครับสวยสวย skin นี้ก็สวยครับ ดูเป็นแบบอวกาศและข้างหลังก็เหมือนกับราชินีแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย สวยดีชอบชอบครับชอบ โอเคเลย เอาละทาชีมายังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะกิจกรรมก็ ปลดล็อกให้รับ skin มีน่าได้แล้วนะครับดังนั้นก็ใครยังไม่ได้ทำก็รีบทำซะนะครับทำ quest ให้เสร็จซะก่อนแล้วก็รับ skin มานะครับ skin สวยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากจะมี skin มีน่าเนี่ยวันนี้เขาก็แจก skin ดีแลกนะแจก skin ดีแลกอยู่ดังนั้นไปรับมาแล้วนะครับ เพราะว่าของฟรีๆเขาแจกให้ฟรีก็รับไปเถอะ ดีกว่าไม่ได้นี่ ดีกว่าแบบว่าต้องซื้อต้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเขาแจกมาฟรีก็รับไปนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเพราะว่าเนี่ยเอาจริงๆผมอยู่นอกบ้านคือยังไม่ได้กลับเข้าบ้านเลย <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่าอะไรล่ะคืออ่ะโอเค2 ทุ่มแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า2 ทุ่มเขาจะปลดล็อกกิจกรรมนะเราก็อยากทำคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว กลับบ้านแล้วมันจะทำไม่ทันมันจะช้าไป บางคนใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยอยากทำไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ก็ตามนี้นะครับปลดล็อกเนื้อเรื่องแล้วนะครับก็ไปทำกันให้เรียบร้อย ก็พอทำแล้วได้รับ skin ไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าส่วนเสริมเนี่ยถ้าปลดล็อกเนื้อเรื่องคนอื่นแล้วจะสามารถกดรับได้ไหมแต่คิดว่าคงจะได้เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่มีให้เลือก คิดว่าเรื่องคนอื่นถ้าปลดล็อกครบ11บทเนี่ยก็จะสามารถรับส่วนเสริมได้เหมือนกัน อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ